สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้นะครับผมก็จะมาสัมภาษณ์นะครับ นักเรียนคนล่าสุดของ Modify Watch นะครับ ก็ชื่อปุ้ยนะครับปุ้ยเนี่ยมาจากเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ก็คือเป็นคนเชียงใหม่เนาะแต่ว่ามีที่พักที่กรุงเทพด้วย
ใช่ครับ ครับ
นะครับ ก็มาเรียนนะครับ โดยมีความต้องการที่เราได้คุยกันก่อนเรียนก็คืออยากจะ เรียนเรื่องการ modify นาฬิกาเป็นหลักนะครับ ทางเราก็ปรับหลักสูตรให้เหมาะสมนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักคุณปุ้ยกันนะครับ ว่าคุณปุ้ยปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่ แล้วก็ มาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง วันนี้วันที่ 4นะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับก็ชื่อปุ้ยครับผมปกติผมก็ทำธุรกิจเครื่องสำอางอาหารเสริมคือขายของออนไลน์อยู่แล้วเป็นหลักนะครับแล้วก็ อยากทำนาฬิกาก็คือตั้งใจว่าทำเป็นเหมือนงานอดิเรกเนี่ยครับแล้วก็ศึกษามาสักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วก็ตัดสินใจมาลงเรียนที่นี่เนี่ยครับก็กะว่าจะทำนาฬิกาเป็นของตัวเองสักแบบสองสามเรือนอะไรเงี้ยอันนี้ที่คิดไว้นะครับ
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าเรียนวันแรกนี่ก็คือเราเรียนพื้นฐานทั้งหมดเลยตั้งแต่เรื่องของการเลือกเครื่องไปเลือกอุปกรณ์ของจริงด้วยก็คือมีทุกอุปกรณ์เป็นของตัวเอง
อืม
แล้วก็ลองลงพวกแบบเครื่องลงเข็ม
อืม
แล้วก็ถอดประกอบสี่ห้ารอบเนี่ยครับ แล้วก็ วันที่สองเราก็ประกอบนาฬิกาได้สำเร็จเลย
อืม
แค่2 วันเอง
สุดยอดนะครับ
อ่าใช่
เป็นนักเรียนที่เรียนเร็วมากแล้วก็ทำเป็นเร็วมากนะครับ คือง่ายๆว่าวันแรกเนี่ยคือ มีอาจารย์พาไปซื้อของจริงหน้างานเลยนะครับ ก็คือไปศูนย์อะไหล่แล้วก็เลือกซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นที่จะใช้ในการทำงานซ่อมพื้นฐานส่วนตัวนะครับ
ครับ
วันแรกก็มีอาจารย์พาไปช่วยเลือกแล้วก็ราคาดีนะครับ เพราะว่าเราก็เป็น partner กับพวกศูนย์อะไหล่อยู่แล้วนะครับเขาก็ให้ราคาที่ดี แล้วก็ มันเริ่มทำเลยเนาะแล้วทำเป็นเร็วมาก ลูกศิษย์คนนี้ทำเป็นเร็วเร็วมากๆเลยนะครับ
ใช่
รู้สึกจะวันที่สองนะ
คือ
วันที่สองก็ประกอบได้แล้วอะครับ
จะวันที่สองก็ได้ทั้งเรือน
สุดยอดมากแล้วก็
ใช่
จริงๆต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ คือจริงๆที่ Modify Watch เนี่ยคือทางครูฝึกสอนของเราเนี่ยโมนาฬิกาน่าจะมากกว่า 500 เรือนแล้วนะครับ จริงๆผมเริ่มโมนาฬิกาเนี่ยตั้งแต่เมื่อประมาณสัก 5-7 ปีที่แล้วนะครับ มีลูกค้ามายาวนานมากนะครับ โดยตลาดโมนาฬิกาเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนช่วงปัจจุบันช่วงแรกๆเนี่ยคือการ modify นาฬิกาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าเราเอาตัวเรือนที่เป็นซื้อไซโก้มาทั้งเรือนนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวขอบ bezel insert เปลี่ยนขอบ bezel นะครับเปลี่ยนชุดเข็ม เปลี่ยนเม็ดมะยมเปลี่ยนฝาหลัง อันนี้คือในยุคอดีตนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือว่าเราจะได้นาฬิกาที่แบบ modify เหมือนอัปเกรดก็คือยังมีกลิ่นอายความเป็นไซโก้อยู่นะครับ แล้วก็อัปเกรดพวกชุดอุปกรณ์ที่มันดีขึ้น อย่างขอบก็เป็นเซรามิกกระจกก็เป็น Sapphire Double Dome นะครับ นี่คือยุคคลาสสิกของการโมเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าโลกมันก็เปลี่ยนไปนะครับ คือการ modify เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะครับ จริงๆผมต้องบอกตามตรงว่าการ modify ณ ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าสั่ง part จากพวกอาลีเข้ามาซึ่งราคาถูกนะครับ แล้วก็ เอาหน้าปัดมาลงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเข็มเปลี่ยน chapter ring ราคาก็จะถูกลงนะครับ ซึ่ง ของเราเนี่ยเรา จริงๆเราเป็น expert ทางด้าน modify มากๆ เพราะว่าเราโมกันเยอะมากๆจริงๆนะครับในช่วงอดีตที่ผ่านมาคือแบบมีลูกค้าบางท่านมาโมกับผมประมาณ 60 เรือนคนเดียวนะครับ เป็นจ่ายเงินเป็นล้านอยู่เหมือนกันนะครับ คือเรียกได้ว่าเชี่ยวชาญการโมทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะ modify แบบไหนนะครับ รวมถึงมันจริงๆการโมเนี่ยถ้าจะให้ลงลึกจริงๆนะครับ คือมันจะมี part ของการดีไซน์ด้วยนะครับ ก็คือว่า คือเราต้องเริ่มจากอะไรก่อนหลังนะครับ คือต้องมาเรียนนะครับ มันก็จะมีเรื่องของการเลือก part คือเทคนิคต่อให้เราอยากทำเองเนี่ย คือที่นี่ก็จะสอนด้วยว่าควรจะไปซื้อช่องทางไหนให้ได้ราคาดีนะครับ แล้วก็รวมถึงถ้าอยากโมแบบคงความเป็นคลาสสิกก็มีนะครับ แต่อันนี้อาจจะราคาสูงหน่อย เพราะว่าเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ DRW ที่เป็น อันดับหนึ่งของโลกใน part ที่เป็น Modify ของสิงคโปร์นะครับ แบบ part แบบถูกก็อาจจะสั่งจากอาลีอะไรเงี้ยเราก็มีแนะนำให้หมดนะครับ ซึ่ง นอกจากนั้นยังวันนี้ยังได้เรียนขัดด้วยเนาะ
ใช่ครับก็วันนี้ก็มาลองขัดสาย
อืม
สแตนเลสแบบขัดสายแบบเงาแบบด้านอะไรเงี้ยเพราะว่าก็บอกอาจารย์ไปว่าเอ๊ะผมแบบเอานาฬิกาที่เราลองเรียนได้จากวันที่2เนี่ยเอาไปลองใส่ละเป็นรอยซะแล้วนะอาจารย์ก็บอกโอเคถ้าอย่างนั้นก็เรียนขัดซะเลยต่อไปจะได้ไม่กล้าไปวางอีกไงยังถุงมือยังใส่อยู่เลยอย่างเงี้ยครับ
อืม <laughs> อ่า อ่า ครับ
ก็ได้ทำจริงหน้างานจริงครับ
ครับความรู้สึกที่ได้มาเรียนก่อนหน้ากับหลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ในตอนแรกนะครับเราก็ เขาเรียกว่าเหมือนติดตามเนาะวงการการ modify นาฬิกาเนี่ยเรามองว่ามันเรื่องใหญ่เลยพอเราคิดว่าจะทำนาฬิกาเนี่ยองค์ประกอบมันหรือว่าตัวชิ้นส่วนมันนะเล็กๆทั้งนั้นเลยแล้วเราก็พยายามจะศึกษาด้วยตัวเองก่อน
อืม อืม
นะครับแล้วก็พอดูแล้วเนี่ยน่าจะเกินกำลังเรานะทั้งเรื่องอุปกรณ์อย่างเงี้ยเราก็พยายามเหมือนครูพักลักจำ
<laughs> ไม่มีคนแนะนำ อืม
แล้วก็ดูว่าอุปกรณ์เนี่ยเราจะดูจากคนนั้นคนนี้ซึ่งเขาก็มีคนแนะนำนะฮะแต่ทีเนี้ยพอเราไปลองดูจริงๆแล้วนะปัญหามันเยอะกว่าที่คิดเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอุปกรณ์ที่เราซื้อมาแล้วมันจะดีหรือเปล่า
อืม ถ้าซื้อเองใช่ถ้าซื้อเอง
ใช่เรายอมเจ็บแต่จบดีกว่าสุดท้ายก็มาที่นี่เนาะพอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เหมือนตั้งโจทย์ไว้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับว่ามาถึงปุ๊บเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์กลับไปมีนาฬิกากลับไป
อืม เป็นของตัวเอง อ่า
นะครั้งแรกๆอ่ะเราก็ยังคิดว่า ก็คงน่าจะแค่ได้ประกอบแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเองแต่ปรากฏว่าพอมันเรามาวันแรกอะเราได้อุปกรณ์ครบเซตเลยอันนี้คือเราตอบโจทย์ปัญหาหนึ่งแล้วนะก็คือว่าแทนที่เราจะไปเสียเงินซ้ำซ้อนเนี่ยนะครับ
ทำเลย ใช่ มั่วซั่วเอง
และ ใช่เราได้อุปกรณ์ของจริงเลย
อันนี้ช่างจริงๆเลยฮะโอ้พาไป
ไปถึงหน้าร้าน
หน้าร้านจริงๆอืม
ไปถึงหน้าร้านแล้วก็ชี้เลยครับอุปกรณ์เราจะเอาเกรดไหนแล้วก็แล้วแต่งบเรานะครับจะเอาเกรดจีนจะเอาเกรดสวิตมีหมดเลยแล้วเราก็ซื้ออุปกรณ์หลังจากนั้นนะเราก็แกะอุปกรณ์ตั้งโต๊ะเลยเพราะว่าเวลาเราเอากลับไปอ่ะมันก็จะได้ชินกับอุปกรณ์เรา
อืม ครับ อืม ครับผม อืม ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วพอเราเริ่มลงมือปุ๊บเนี่ยแล้วก็ขั้นตอนที่อาจารย์สอนเนี่ย
อืม
ก็คือมันถอดประกอบถอดประกอบ4-5รอบเราก็เริ่มมั่นใจแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ด้วยความที่แบบบางทีอ่ะก็ต้องยอมรับเราก็เป็นนักเรียนหลังห้องอ่ะ
อืม
เราแอบลักไก่นิดนึงอาจารย์ยังรู้ฮะ ไม่ได้ฮะอันนี้ลักไก่
<laughs>
อันนี้ลักไก่ให้ทำใหม่เนี่ยแสดงว่าอาจารย์เขารู้จริงอย่างเงี้ยเราก็ต้องถอดประกอบ
เออ ครับ
แล้วก็ทำใหม่หมดเลย
อืม อืม
แล้วก็พอต่อมาเนี่ยเราก็มาอยู่ใน part design ซึ่ง part design เนี่ยสิ่งที่ผมชอบจากการเรียนที่นี่อย่างหนึ่งเนี่ยคือมาเดินช้อปปิ้งได้เลย
อืม อืม
จะเอาตัวเรือนจะเอา bezel หรือว่าจะเอาเซรามิกจะเอาอะไรเนี่ยเราก็เหมือนเดินมาแล้วก็หยิบใช่ไหมฮะจ่ายตังก่อนนะแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปประกอบพอประกอบเสร็จมันเหมือนเราตกแต่งเราได้เห็นตรงนั้นประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
อืม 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 อืม
test กันน้ำด้วย
อืม
นะครับ test กันน้ำให้เสร็จเรียบร้อยเอามาประกอบสายเอามาประกอบสายเสร็จปุ๊บใส่ข้อมือเอากลับบ้านเลย
อืม อืม อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะได้จริงๆ
ครับ
พอวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเรามาจบเรื่องการขัด
อืม
ก็กลายเป็นว่าการมาเรียนน่ะได้ทั้งอุปกรณ์นะ
อืม
ได้ทั้งเราประกอบนะไม่ใช่แค่ modify
อืม
ถอดทุกชิ้นส่วนออกมาครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปใหม่
อืม อืม
ได้นาฬิกากลับบ้าน
อืม
ผมขัดสายเป็น เราได้แหล่งซื้ออีก
อืม อืม
ก็คือ4วันน่ะ
คุ้มมากผมว่า
บอกเลยจบแน่นอน
<laughs> ครับผม
ได้
โอ้สุดยอดมากคือจริงๆเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ เรียกว่า จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะคนที่มีความตั้งใจจะมาเรียนเนี่ยแล้วถ้าเกิดสภาพร่างกายเขาโอเคคือหมายถึงว่ามือยังพอใช้ปากคีบได้จับชิ้นส่วนเล็กๆได้สายตายังโอเคใส่แว่นอะไรเงี้ยยังพอได้เนี่ยก็จริงมาเรียนได้ทุกคนเลยนะฮะ อย่างปากกิ๊กที่มาเรียนเนี่ยแกก็ ยังเรียนได้นะแกก็ทำยังตอนทำต่อเนื่องปากกิ๊กที่มาเรียน2คอร์สแกก็ <coughs> เรียนจบทั้ง2คอร์สก็คือยังทำงานต่อเนื่องก็คือเป็น hobby คือเปิดอิสระเลยนะครับก็ขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ลังเล ที่จะมาเรียนหรือไม่มาเรียนอะไรเงี้ยนะครับผมมั่นใจเลยว่า 9,900 ที่จ่ายมาคุ้มค่าทุกบาทที่จ่ายแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับผม
ได้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยอดครับ